พระคำยามค่ำคืน เข้าถึงความจริง ในสดุดีบทที่ 25 ข้อ 4 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงสำแดงหนทางของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ในสดุดีบทที่ 25 ข้อ 5 ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความเป็นจริงของพระองค์ และสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ และความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์วันยังค่ำทางทุกเส้นนำไปสู่ชะตากรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง คนมีปัญญาเลือกจุดหมายปลายทางก่อนเลือกทางหรือถนน แต่คนเขาเลือกทางก่อนเลือกจุดหมายปลายทาง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาเห็นปลายทางก่อนแล้วจึงศึกษาทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น ฉะนั้นการรู้เป้าหมายกับความรู้ที่จะไปถึงเป้าหมายอย่างไร จะต้องเดินไปด้วยกัน ผมเคยมีประสบการณ์หลงทางบ่อย ผมรู้ว่าจะไปไหนแต่ขาดความรู้เรื่องถนน ที่จะไปให้ถึงที่นั่น แต่ยุคนี้ มี GPS ช่วยทำให้การเดินทางสะดวกขึ้น สัญญาณบอกทางจากดาวเทียมจะบอกชี้แนะเส้นทางและบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เมื่อถึงที่ก็บอกถึงแล้ว คริสเตียนเรามีเป้าหมายที่จะได้เลือกก็คือ สุดท้ายของเราจะได้ไปอยู่กับพระองค์เป็นนิจ ชีวิตในโลกของเราอยู่ชั่วคราว แต่เมื่อถึงเวลาจากไป เราไม่อาจจะนำเอาอะไรติดตัวไปได้ ถ้าจุดหมายปลายทางของเราคือพบพระองค์ อยู่กับพระองค์ในสง่าราศีชั่วนิรันดร์ เราต้องตัดสินใจแน่วแน่ ขณะเดินทางไป ในโลกกว่าจะเลือกเส้นทางที่จะนำไปสู่จุดนั้นอย่างไร พระเยซูเสด็จเข้าไปในโลกเพื่อเปิดทางให้ใหม่ให้กับมนุษย์สามารถเดินไปสู่ความสุขนิรันดร์ได้กับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาเว้นมาทางเรา ขณะมีชีวิตในโลก เราก็มีสองทางให้เลือก ทางหนึ่งเป็นทางโลก อีกทางหนึ่งเป็น ทางแห่งโลกีวิสัย ทางกว้างไม่มีกฎเกณฑ์อะไร ใช้เสรีตามอยากของกิเลสตัณหา ไม่ต้องสนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ เราเรียกทางนี้ว่า ทางกว้างปลายทางคือหายนะ แต่อีกทางหนึ่งคือทางของพระเยซูคริสต์ เป็นทางแห่งไม้กางเขน เป็นหนทางสำหรับผู้ที่ตายต่อตนเอง ตายต่อโลก เป็นทางแคบ แต่นำไปสู่สุขีนิชั่วนิรันดร์ จะเดินทางนี้ได้ก็ต้องการทั้งพลัง ความรู้และความเข้าใจ ขอให้เราถ่อมใจลงเหมือนดาวิด ที่ทูลขอสติปัญญาสำแดงทางนี้แก่ใจเราอย่างชัดเจน ขอประทานความเข้าใจและเข้าถึงความจริง พร้อมทั้งขอพลังให้เดินบนเส้นทางนี้ได้จนถึงปลายทาง ความหวังของเราอยู่ที่พระองค์วันยังค่ำ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เข้าถึงความจริงของชีวิต และสามารถมีชีวิตอยู่ในความจริง จนกว่าเราจะเดินถึงจุดหมายปลายทาง ครับ ค่ำคืนนี้เราอธิษฐานร่วมกับคู่พระพร เป็นพระพรแก่ชีวิต ให้เราเข้าถึงความเป็นจริงของชีวิตจริงๆ และเราจะปลอดภัย เพราะเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยความเชื่อ และพระองค์จะนำพาเราในเช้าวันพรุ่งนี้ที่จะออกดำเนินชีวิตไปสู่รักแห่งชัยชนะ ผมพานโรงขอพระเจ้า ขอถ้อยคำต่างๆที่จากหนังสือของอาจารย์วีรชัยและอาจารย์ชวนพิษ เป็นพระพรมงกุฎนพคุณแก่ชีวิตทุกท่าน สวัสดีครับ